อ่ะมาครับนักเรียนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันต่อกันในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับเอ่อคลิปที่แล้วเราเรียนกันในส่วนของการออกแบบโปรแกรมกันไปแล้วนะเอ้ยถึงการขั้นตอนในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ออกแบบโปรแกรมในบางส่วนนะครับเอ่อที่เราเรียนกันเมื่อคราวที่แล้วนะครูขออนุญาตย้อนกลับไปนะครับเอ่อเห็นไหมครับว่าการลูกบาสอย่างเงี้ยครับลูกบาสแดงเหลืองเขียวฟ้านะครับว่าเรามีวิธีการออกแบบเอ่อรวบรวมข้อมูลเอ่อการระบุปัญหา การรวบรวมข้อมูล การวางแผนในการแก้ไขปัญหา หรือแก้และการแก้ไขปัญหาและทดสอบประเมินผลเนี่ยเอ่อขั้นตอนในการประเมินขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาจะแบ่งออกเป็นอยู่ห้า ห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็ที่เราเรียนไปคราวที่แล้วก็คือการเรียงสีเอ่อกล่องลูกบาสสี่กล่องนะครับสี่สีนะตอบคำถามด้านล่างสามข้อนะครับ การออกแบบโปรแกรมนะเห็นไหมครับว่าอันนี้การออกแบบโปรแกรมเอ่อ A กับ B นะเก็บค่า A แล้วก็เก็บค่า B นะครับ แล้วก็ A กับ B มาบวกกันโดยใช้ ซี พี ยู แล้วก็ให้มันเอ่อแสดงผลในส่วนของค่า C นะครับ ค่า C คือค่าที่เอา A กับ B มาบวกกันแล้วนะครับ นี่คือกระบวนการในการแก้ไขเอ่อออกแบบโปรแกรมในการแก้ไขปัญหานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของสร้างสรรค์ตัวละครนะครับ สร้างสรรค์ตัวตัวละครนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ก็นักเรียนเออสามารถใช้ในคุณครูไม่แน่ใจว่ามือถือมันจะใช้ได้ไหม แต่คาดว่าจะไม่น่าใช้ได้นะครับ เพราะนักเรียนจะมีการลากการคลิกการเมาส์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดบ้านบ้านใครมีคอมพิวเตอร์หรือมีแท็บเล็ตนะครับ หรือว่ามีอะไรก็ลองใช้ดูครูพูดเสริมไปให้นะครับ พูดพูดเสริมไปให้นะครับอ่ะสิ่งอันดับแรกนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวให้นักเรียนมาที่เว็บ code dot org นะครับ นักเรียนชั้น ป.สี่ ยังไม่เคยเข้าเว็บตัวนี้นะครับ code dot org นะครับ เว็บตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ นักเรียนเห็นรูปโลกนี้ไหมอ่า เห็นรูปโลกนี้ไหมครับ นักเรียนเลือกภาษาไทย คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าภาษาไทยนะครับ มันจะกลายหน้าเว็บเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เว็บนี้เป็นเว็บกลางของของประเทศสหรัฐอเมริกาของประเทศอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นเว็บเกี่ยวกับการเขียนโค้ดโปรแกรมนะครับ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ อ่ะมาเลือกแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เป็นรูปแบบทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ ให้นักเรียนคลิกเลื่อนลงมา เลื่อนหน้าจอลงมานะครับ ก็จะเป็นก็ให้หาคำว่านักเรียน ให้หาคำว่านักเรียนนะครับ ให้หาคำว่านักเรียนตัวนี้ อ่า ส่วนของนักเรียนหรือรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วไปไงต่อ ให้เลือกคอร์สที่สอง พอเป็นนักเรียนแล้วนะครับ มันจะบินขึ้นหน้าจอแบบนี้ อ่า คอร์สที่หนึ่ง คอร์สที่สอง สาม สี่ ให้เรียนเลือกคอร์สที่สอง อ่า อายุหกถึงสิบแปดปี ให้เลือกคอร์สที่สองตัวนี้นะครับ คอร์สนี้ อ่าเรียนชั้นประถมนะ จะเลือกคอร์สที่สองนะครับ เสร็จแล้ว เลือกคอร์สที่สองแล้วทำไงต่อครับ ให้เรียนเลื่อนลงมาในบทเรียน บทเรียนที่สิบเจ็ด ชื่อบทเรียนว่า Play Lab Create a Story นะครับ Play Lab Create a Story นะครับ บทที่สิบเจ็ดนะ ตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเลือกอันแรกเลยวงเล็บอันแรกเลยนะครับ อ่า เลือกวงเล็บอันแรกเลยนะครับถ้าเกิดไม่ทันนักเรียนดูคลิปย้อนกลับไปได้นะครับ คุณจะพูดอย่างเร็วนะ เพราะว่า เอ่อ นักเรียนตอนนี้นักเรียนอยู่บ้านนักเรียนมันยังบางบางคนไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็หรือมือถือเนี่ย ที่ที่สามารถเล่นกับเว็บตัวนี้ได้นะครับ ก็จะใช้ไม่ได้เนาะนะครับ คุณครูเลยพูดไปอย่างเร็วนะครับ อ่ะ ต่อกันในส่วนของรูปแบบนะครับเมื่อเข้ามาแล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ โปรแกรมจะแสดงภาพให้นะครับ โปรแกรมก็แสดงภาพให้นะครับ ให้นักเรียนลักษณะแบบนี้นะ อันแรกนะครับ อ่า เป็นแบบนี้ ให้เป็นรูปแบบ เอ่อ มีรูปสุนัขตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นชุดบล็อกคำสั่ง ให้เรียนเลือกบล็อกคำสั่งเนี่ยย้ายมาไว้ฝั่งนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่วางคำสั่งนะครับ บล็อกคำสั่งย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยก็จะมีคำใบ้นะครับ ตรงนี้อยู่วิธีการเขาจะบอกตรงนี้อยู่แต่ทีเนี้ยตรงนี้มันจะไปเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันนะครับ เดี๋ยวฟังครูบอกครูบอกให้นะครับ ให้เรียนคลิกเมาส์ตัวนี้ครับ คลิกนะ ลากเอาเมาส์เนี่ยครับ ลากตรงนี้ไปไว้ตรงนี้อ่าต่อการเป็นนักเรียนเห็นเออครูขอขยาย เห็นตรงนี้ไหมครับนี่นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมมันจะเป็นจะงอยหน่อยไงเห็นไหมเห็นไหมอ่าเหมือนต่อเอ่อจิ๊กซอว์อะนะครับ นักเรียนเอามาต่อกันทั้งบนทั้งบนข้างบนจะเป็นตัวเว้าหน่อยไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไอ้นูนมาหน่อยนะครับนักเรียนก็เอามาต่อกันนะครับพอต่อกันแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยต่อกันแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ และให้นักเรียนน่ะพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ในคำว่าตรงนี้ เอาเมาส์ไปวางแล้วแก้ไขลบคำตรงนี้นะครับ แต่ข้างบนเนี้ยในโจทย์เนี่ยมันบอกว่าให้พิมพ์คำว่า hello world อ่าหรือนักเรียนให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนักเรียนไปก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ไปวางคลิกแก้ไขจากคำว่าพิมพ์ที่นี่เป็นชื่อนักเรียนอ่าพิมพ์เป็นชื่อนักเรียนไปนะครับ ทีนี้พอพิมพ์ชื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะครับอ่าหน้าจอไม่เลื่อนให้ครูปุ๊บอ่าเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเอ่อติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าพิมพ์มาแล้วขั้นตอนที่เจ็ดแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่มเริ่ม ปุ่มเริ่มอยู่ไหน ปุ่มเริ่มอยู่ตรงเอ่อเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตกลับหน้าเดิมอ่ะปุ่มเริ่มอ่ะมันจะอยู่หน้าอยู่ตรงนี้ลูกเมื่อเรียนย้ายย้ายบล็อกตรงนี้นะมาไว้ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วแล้วแก้ไขชื่อเป็นชื่อนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับให้คลิกปุ่มเริ่มปุ่มนี้ ตรงนี้นี่คือคลิกปุ่มเริ่มตัวนี้ เป็นการสั่งให้คอมพิวเตอร์นั้นทำงานนะครับอ่าพอคลิกแล้วปุ๊บเกิดอะไรขึ้นอ่าเกิดอะไรขึ้นไอ้สุนัขตัวเนี้ยมันก็จะไอแต่ในตัวโปรแกรมมาให้มันพิมพ์คำว่าสวัสดีใช่ไหมครับไอตัวโปรแกรมเนี่ยพิมพ์ว่าสวัสดีแต่คุณครูบอกให้เรียนพิมพ์คือพิมพ์ชื่อนักเรียนไปใช่ไหมครับมันก็จะไอเจ้าตัวนี้มันก็จะพูดคำว่าชื่อนักเรียนขึ้นมา หรือคำคำอื่นขึ้นมาครับแต่นักเรียนจะพิมพ์คำอื่นนะนะครับ เนี่ย แล้วก็อ่ะลำดับต่อไปด่านที่สองอันนี้เสร็จแล้วนะ ด่านแรกนะครับ ด่านแรกเสร็จแล้วนะครับ ด่านที่สองเป็นโปรแกรมให้ตัวละครสองตัวสื่อสารระหว่างกันโดยตัวแสดงหน้าจอดังภาพอ่ามีสุนัขสองตัวเห็นไหมครับอ่าตัวแรก เห็นไหมครับ อันดับแรกเลยให้เรียนลากเมาส์ตัวนี้มาไว้มาต่อกันต่อเลย มาต่อไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว ให้นะครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าให้ในตัวที่เรียนลากมาเนี่ย มีตัวละครตัวที่หนึ่งให้พูดคำว่าอะไร อ่า นักเรียนก็ใช้คำว่าสวัสดีครับก็ได้อย่างตามตามที่ในต้นคลิปนะครับคำว่าสวัสดีครับ อ่า เสร็จแล้วตัวละครตัวที่สองลากมาหนึ่งตัว คือบล็อกหนึ่งบล็อกเท่ากับตัวละครหนึ่งตัวนะนะครับ ลากมาหนึ่งตัว แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นตัวละครตัวที่สองนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งอันนี้ตัวที่สองนะ เห็นไหมครับว่าตัวละครน่ะคุณครูลากมาสองตัวเห็นไหมตัวที่หนึ่งและตัวที่สองเห็นไหมครับ อ่า ตัวละครที่สองพูดคำว่าอะไร สวัสดีค่ะคุณครูก็เขียนไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือการการสั่งให้ตัวละครนั้นทำงานนะครับ ถ้าเกิดมีตัวที่สามนักเรียนก็ลากไอ้บล็อกคำสั่งนี้มาสามตัว แล้วเรียกคำว่าตัวที่สามได้พูดคำว่าอะไรนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มเริ่ม เพื่อให้อันเนี้ยหน้าจอแสดงผลนะ มันทำงานนะครับ หน้าจอแสดงผลตรงนี้มันทำงานนะครับอ่าเห็นไหมถ้ากดปุ๊บ ตัวแรกมันจะทำงานนะครับ ตัวแรกพูดปุ๊บ เห็นไหมสวัสดีครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะ อันนี้คือตัวที่สอง ตัวที่สองมันก็จะพูดคำว่าสวัสดีค่ะ เหมือนกันต่อจากไอตัวที่หนึ่งนะครับ โอเค อันนี้คงเข้าใจนะครับ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ด่านที่สาม มันจะมีด่านไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ด่านที่สามนะ รู้ได้ไงว่าอยู่ด่านที่สามนี่ครับ ด้านบนเนี่ยมันขึ้นบอกเลยว่าอยู่ด่านไหนอยู่นะ โอเคนะครับ อ่ะ เอ่อ เขียนโปรแกรมให้ตัวละครสุนัขเคลื่อนเข้าที่หา เอ้ย เคลื่อนเข้าหาแมวโดยหน้าจอโปรแกรมแสดงผลดังภาพ โอเคมันนี้นักเรียนก็เอาบล็อกตัวนี้ลากไปไว้ตรงพื้นที่เขียนโค้ดนะครับ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าบล็อกแรกเขาบอกว่าบังคับตัวละครหนึ่งคือตัวนี้ตัวละครที่หนึ่งให้เคลื่อนที่ไปทางขวา ขวาอยู่ไหน ขวาคือด้านนี้ ขวาไป ยี่สิบห้า พิกเซล อ่า ยี่สิบห้า พิกเซล หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้า แล้วให้พูดตัวละครว่าสวัสดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่านี่ก็ลากไป ตัวแรกอ่ะ นักเรียนลากตัวละคร ตัวแรกมาก่อน บังคับตัวละครที่หนึ่งอันนี้ตัวละครที่หนึ่งนะ ไปทางขวายี่สิบห้าพิกเซลอ่า เสร็จแล้วนักเรียนทำไงต่อครับ เอาตัวละครตัวนี้มาต่อ มาพิมพ์ว่า ตัวละครที่หนึ่งพูดกับตัวนี้ว่าอะไร นะครับ นี่คือในการเขียนบังคับนะ ทีนี้ในโจทย์เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ปรับระยะทางเคลื่อนที่ให้เหมาะสมตามความต้องการ เดี๋ยวให้นักเรียนยี่สิบห้าไปก่อนแล้วค่อยปรับ เพราะนักเรียนยังไม่รู้ว่าไอ้ยี่สิบห้าพิกเซลน่ะ มันใกล้ชิดกับไอ้แมวตัวที่สองขนาดไหน นะครับ โอเค ถ้านักเรียนปรับไปแล้ว เกิดไปทับตัวแมวหรือว่ายังไม่ถึงตัวแมวนักเรียนทำไงครับขยับใหม่ปรับข้อมูลใหม่ไอ้ตรงยี่สิบห้าพิกเซลเนี่ยค่อยปรับใหม่ ปรับใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะใกล้ชิดและนักเรียนก็ละครตัวละครถึงจะพูดคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะก็แล้วแต่นะครับอ่ะทีเนี้ยไอ้ใต้ PowerPoint ตัวเนี้ยเขาบอกว่าหากเกิดข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมนักเรียนจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร นักเรียนก็ไปวางแผนการทดลองทำงานใหม่นะครับในการขั้นตอนในการทำงานหมดห้าขั้นตอนด้วยกันที่ครูพูดวนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับโอเค อ่ะ มาดูแบบทดสอบหรือฝึกทักษะในการแก้ไขปัญหานะอ่ะ นี่คือแนวข้อสอบนะครับอ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันคิดกับครูเลยนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าการแก้ปัญหาหมายถึงข้อใด การแก้ปัญหาหมายถึงข้อใดนักเรียนไปดูคลิปแรกหรือไปดูหนังสือหน้าที่หก หนังสือเรียนหน้าที่หกคือตอบว่าอะไรนะครับกอไก่หาสาเหตุของปัญหาขอไข่หาวิธีการแก้ปัญหาจนสำเร็จขอควายรวบรวมข้อมูลเพื่อแก้ไขปัญหางองู ประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ไขปัญหา นะครับการแก้ปัญหาหมายถึงข้อใดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราช่วยคิดหาหนังสือนะครับเปิดหนังสือเรียนหน้าที่หกที่เจ็ดที่แปดไปเรื่อยๆนะครับอ่ะคุณครูขอเฉลยก่อนเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะ ต่อข้อสองนะครับเพราะเป็นงานแก้ปัญหาคือกระบวนการมุ่งหาคำตอบและแนวทางแก้ปัญหาให้สำเร็จนะครับนี่คือคำตอบของข้อแรกนะครับข้อที่สองเขาบอกว่าอะไร ข้อที่สองเขาบอกว่าอ่าพิจารณาเหตุการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อสองถึงข้อห้านะครับอ่ะวันนี้ฝนตกน้ำท่วมถนนแม้ฝนหยุดตกนานแล้วน้ำก็ยังท่วมถนนอยู่ชานนท์ตัวละครแล้วนะ สงสัยว่า เหตุใดน้ำยังท่วมถนน จึงสำรวจถนนพบขยะอุดตันที่ท่อระบายน้ำเต็มไปหมด อ่านี่คือ เอ่อ case study นะครับ ข้อสองมาตอบคำถามข้อสองกันนะครับเขาบอกว่าข้อใดเป็นปัญหาที่ชานนท์กำลังประสบอยู่ อ่าตอบ กอไก่ขยะอุดตันขอไข่การทิ้งขยะคอควายน้ำท่วมถนนส่วนงองูฝนตกไม่หยุด ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อ ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อ ขอเอ้ยขอควายนะครับ น้ำท่วมถนนเป็นปัญหาที่ชานนท์กำลังประสบอยู่ เนื่องจากฝนตกหนักไม่สามารถระบายลงท่อระบายน้ำได้น้ำจึงท่วมถนน ส่วนพบขยะนี่คืออะไรขั้นตอนที่สองแล้วอันนี้คือ ขั้นตอนที่หนึ่งระบุปัญหานะครับขั้นตอนที่สองคือการสำรวจรวบรวมข้อมูลไงนะครับ อยู่ในส่วนของขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาแล้วนะ นะครับอ่ะมาดูข้อสามนะ ข้อใดเป็นสาเหตุของปัญหา อ่าสาเหตุของปัญหาคืออะไร ขยะอุดตันน้ำท่วมฝนตกถนน ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อหนึ่งนะครับขยะอุดตันสาเหตุของมัน เพราะขยะเป็นสาเหตุหลักของปัญหาท่อระบายน้ำตันเศษขยะเข้าไปอุดตันในท่อระบายน้ำทำให้ระบายน้ำเอ้ยทำให้ระบายน้ำไม่ได้ นะครับอันนี้คือข้อที่สามเนาะนะครับ ข้อที่สี่ เขาบอกว่าเฉลยมาเลยข้อที่สี่การกระทำของชานนท์ในในขั้นตอนใดของการแก้ปัญหา นะครับการกระทำของชานนท์ อ่า อยู่ในขั้นตอนใดของการแก้ปัญหาข้อหนึ่งระบุปัญหาสองรวบรวมข้อมูลสามวางแผนสี่ลงมือแก้ไข นะครับตอบข้อเฉลยไปแล้วเมื่อกี้นี้ ตอบข้อสองนะครับการรวบรวมข้อมูลเนาะนะครับเป็นการดำเนินการที่ได้มาซึ่งข้อมูลที่จำเป็นหรือต้องการเพื่อประโยชน์ในการนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผนปัญหานะครับอ่ะ ข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายแล้วเนาะ นักเรียนเป็นชานนท์นักเรียนจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับมันเฉลยให้โดยอัตโนมัติเลยคุณครูมือโดนเร็วไปหน่อยนะครับกอไก่คือรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของการทิ้งขยะให้ถูกที่นะครับขอไข่เพิ่มท่อระบายน้ำให้มากยิ่งขึ้น สามทำให้ถนนสูงกว่าเดิมสี่เก็บขยะบนถนนทุกวันนะครับอันนี้คือเฉลยมาแล้วข้อหนึ่งนะครับ ข้อหกเนาะข้อใดกล่าวถึงขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง หนึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับชานนท์แล้วนะหมดแล้วนะชานนท์ตอบข้อสองถึงข้อห้านะครับนี่ข้อหกแล้วนะไม่เกี่ยวกับชานนท์แล้วนะ กอไก่นะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยวิธีลัด ขอไข่แนวทางการลำดับความสำคัญของปัญหา คอควายแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงและมีประสิทธิภาพ งองูแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตอบข้ออะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าตอบข้อ ตอบข้อสามเนาะเพราะขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาจะเป็นแนวทางว่าเราควรแก้ไขปัญหาอย่างไร ให้ปัญหานั้นสำเร็จนะครับ ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องนะครับ ก็คือแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงและมีประสิทธิภาพเนาะนะครับอ่ะข้อเจ็ด ข้อใดเป็นวิธีการเรียงลำดับขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องอ่า ข้อหนึ่งคืออะไร ขั้นตอนแก้ไขปัญหาคือ ติ๊กตอกติ๊กตอก ระบุปัญหาใช่ไหม ระบุปัญหาแล้วอะไรต่ออ่ะ เออระหว่างข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่เออ ตอบข้ออะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบข้อหนึ่ง สาม ระบุปัญหาหาสาเหตุแล้วก็อะไร วางแผนวางแผนแล้วก็แก้ไขปัญหาตามแผนแล้วก็ทดลองและประเมินผลใช่ไหมครับอ่าข้อที่แปดปองกูลชื่อคน ปองกูลประดิษฐ์โมบายรังผึ้งทรงกลมแต่ไม่สามารถหากระดาษแก้วได้ปองกูลจึงนำกระดาษชนิดอื่นมาประดิษฐ์ทดแทน การปฏิบัติของปองกูลเป็นการแก้ปัญหาขั้นตอนใด นะครับตอบข้ออะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบข้อ เออกูอ่าน choice ก่อนหนึ่งกอไก่ระบุปัญหาขอไข่การรวบรวมข้อมูลคอควายวางแผนการแก้ปัญหาส่วนข้อสี่ลงมือแก้ปัญหา ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อสี่เนาะปองกูลลงมือประดิษฐ์โมบายรังผึ้งทรงกลมเป็นขั้นตอนในการลงมือในการแก้ไขปัญหานะครับ เออจึงนำกระดาษอื่นมาทดแทนไงไม่มีก็คิดแล้ววางแผนแล้วลงมือทำเลยก็คือมาประดิษฐ์แทน เลยนะครับอ่ะข้อเก้านะครับเมื่อเกิดปัญหาใดปัญหาหนึ่งข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้การวางแผนในการแก้ไขปัญหาของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับกอไก่สาเหตุของปัญหาขอไข่การรวมอยู่ในเหตุการณ์ คอควายประสบการณ์และความรู้งองูการคาดการณ์ผลลัพธ์ตอบข้ออะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบข้อที่สามเนาะเพราะการวางแผนในการแก้ปัญหาปัจจัยที่ทำให้การแก้ปัญหาแตกต่างกันก็คือประสบการณ์และความรู้ของแต่ละบุคคลเนาะ นะครับอันนี้คือ ที่ทำให้ของคนแตกต่างกันก็คือประสบการณ์ความรู้แต่ละคนไม่เหมือนกันความรู้แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับอ่ะมาดูข้อสิบข้อสุดท้ายเนาะ ข้อใดไม่ใช่เหตุผลที่มนุษย์นำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับ ก็ไก่แก้ปัญหาอย่างถูกต้องแม่นยำขอไข่แก้ปัญหาได้สะดวกรวดเร็วคอควายเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหางองูลดค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาตอบข้ออะไรครับ ลองคิดดูเนาะนะครับตอบข้อข้อสี่นะครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่เหตุผลที่มนุษย์จะนำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ไขปัญหาเลยนะเป็นการลดใช้ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ก็ถามไม่ใช่นะ โอเคนะครับสำหรับ หมดแล้วในส่วนของ เรื่องของบทที่หนึ่งเรื่องแก้ไขปัญหานะครับเดี๋ยวเรียนไปดูนะครับว่าไปศึกษาหนังสือเรียนนะครับว่าในที่เราเรียนกันในบทที่หนึ่งเนี่ยมัน มันมีเนื้อหามีอะไรได้ เออเขาเรียกว่าอะไรอะเยอะมากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้หน่อย สิ้นสุดการนำเสนอปุ๊บ คุณครูมาที่หน้านี้ว่า เออเราเรียนเนื้อหาอะไรกันไปในส่วนของบทที่หนึ่งนะก็คือเหตุผลในการจัดการในการแก้ไขปัญหานะครับขั้นตอนในการแก้ไขปัญหามีกี่ขั้นตอนแล้วก็การออกแบบโปรแกรมนะครับนี่คือรูปแบบสามเรื่องที่เราได้เรียนกันในส่วนของ คลิปการสอนเสริมนะครับของวิชาวิทยาการคำนวณนะเออน่าจะประมาณห้าคลิปด้วยกันนะครับสำหรับในบทบทนี้นะครับห้าคลิปด้วยกันที่เราได้บทบทนี้นะครับส่วนการเรียนการเก็บคะแนนในบทนี้เดี๋ยวครูจะทำแบบเป็นแบบ Google Form นะครับ เออให้เรียนเลือกตอบเป็นการสอบออนไลน์นะครับคุณครูจะไม่มีใบงงใบงาน มีใบงานไหมมีสิใบงานมีแต่มีเป็นเล่มเดี๋ยวทำส่งไปให้เป็นเล่มๆนะครับ แล้วก็ให้สอบออนไลน์มานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ